คือดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าดิฉันคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะคะว่าการมีลูกสาวเนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายละมุนหัวใจมากนะคะแล้วก็จะมีความมุ้งมิ้งนะคะดิฉันก็โหยหาการมีลูกสาวมาตลอดเวลาค่ะจนดิฉันได้คนนี้นะคะ ดูลูกดิฉันสิคะ นี่เรียกให้มานอนนะคะ คือนางแบตเต็มมากค่ะตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะแบตนางไม่เคยหมดเลยค่ะ ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าลูกบ้านอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ดิฉันอยากจะเป็นลมมากเลยค่ะ นางไม่เคยทำให้ดิฉันได้พักเลย
รีบอุ้มแก้วฟ้ามาไว้แนบอก ก่อนจะรีบพากลับบ้าน
ยิ้มหวานอีกที
ท้าวเกศาจึงได้หลบกลับไปที่เมืองบาดาล
ยิ้มหวานอีกทีเดี๋ยวให้อันนี้
อ่ะยิ้มหวานหน่อย
เนื้อตัวของเขาแดงฉาน
ยิ้มหวานหน่อย
อ่ะยิ้มหวานอีกทีหนึ่ง
ปวดร้อน ฝ่าบาท
ไหนล่ะ
กลับหรือเพคะ
ตาให้แล้วอ่ะไม่
นางนาคี
อ่ะฟาริต้าอ่ะ
แกล้งละ
เป็นลูกสาวของขุนนางรับใช้ท้าวเกศา
ยิ้มหวานให้แม่หน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
นางหมายใจที่จะได้
ยิ้ม
ให้มันกินก่อนลอกเบ้าไปก่อนทีหนึ่ง
ฤดีนี้สนองของท้าวเกศา
ก็หลอกแดกจนหมดมือ
แต่ท้าวเกศาก็ไม่แลหญิงคนใดเลย
มันรู้แล้วไอ้เหี้ยเก่
อ่ะเขียนใหม่
ง
เย
เก่งเก่งเก่งโอ้ย
่ เก็บเก็บ เอาสีมาเออเขียนเขียนเอาเขียนแข่งกันนี่ปล่อยปล่อย
โอ้โห โอ้โหโอ้ยเก่งอ่ะทำไมฟาริต้าเก่งอย่างนี้เย้ ว้าวสุดยอดแล้ว โอ้ยโอ้โหโอ้โหสุดยอดอ่ะโอ้ยโอ้
ใครจะไปสอนใครจะไปสอนได้อีสาย
ยเขียนไป น้องจับข้างขวาได้ป่ะลองดิ เออลองดิลองจับข้างขวาดิ เออไม่ใช่เขียนดิจับแล้วเขียนเลย
มาดูดิ
เขียนแบบข้างซ้ายเมื่อกี้จับแบบข้างซ้ายเมื่อกี้
มา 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 มา
อ้าวฮะ
มาดู
อันนี้ก็เก่งนี่เก่งมาก
หนูทำไม่ถนัดเลย
อืม น้องจับข้างขวาดิมาลอง
ไม่
ไม่ได้ไงอ่ะ งั้นจับใหม่ถ้าจับข้างซ้ายต้องจับให้เขียนหนังสือให้ถูกวิธีเออ เก่งอ่ะเก่ง